Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย
Power Buy สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราทันสมัย บางเฉียบ ในราคาเบาๆเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ จะแตกต่างจาก Nokia Lumia รุ่นก่อนหน้านี้อย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ได้ฟังกันครับ
Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ พี่คนกลางแห่งตระกูล Lumia รูปร่างเพรียวบาง แบตเตอรี่อยู่นานคงทน ตัวเครื่องยังคงรูปทรงสี่เหลี่ยมตามสไตล์การออกแบบตระกูล Lumia ต่างตรงที่เจ้า Lumia เจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้ หุ่นเพรียวบางที่สุดในตระกูล ความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร กว้าง หกสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร หนา เก้า มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัมเท่านั้น มีให้เลือก ห้า สีได้แก่ สีแดง สีฟ้า สีขาว สีเหลือง และสีดำ เดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพด้านในกันนะครับ
ในช่วงนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ นะครับว่าด้านในกล่องนั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ตัวเครื่อง Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ สายชาร์จ Micro ยู เอส บี อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟ ชุดหูฟังพร้อม Small Talk ใบรับประกันและคู่มือการใช้งาน นี่คือทั้งหมดของอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่อง Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ ครับ
มาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกและฟังก์ชันการทำงานของ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ กันครับ ขนาดหน้าจอ สี่จุดสาม นิ้ว ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย พิกเซล มาพร้อมกับเทคโนโลยีหน้าจอความไวสูง Super Sensitive Touch ซึ่งสามารถตอบสนองต่อการสัมผัสได้หลากหลายนอกจากการใช้นิ้วมือ เช่น การสวมถุงมือ การใช้ปลายเล็บ หรือการใช้ปากกาสไตลัสเป็นต้น ต่อมาที่หน้าจอแสดงผล ถูกปิดทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ทู ซึ่งมีความแข็งแกร่งทนทานและป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีเป็นพิเศษ ด้านบนของตัวเครื่องนั้นจะประกอบด้วยกล้องหน้า ความละเอียด หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลและช่องลำโพงเสียง ด้านล่างของหน้าจอจะประกอบไปด้วยปุ่มกดแบบสัมผัส สาม ปุ่มได้แก่ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเริ่มต้น และปุ่มค้นหา ด้านขวาของตัวเครื่องมีปุ่มปรับเพิ่มและลดระดับเสียง ปุ่มเปิดปิดเครื่อง และเป็นปุ่มล็อกปลดล็อกหน้าจอด้วย และต่อไปเป็นปุ่มชัตเตอร์ ด้านซ้ายจะเป็นถาดสำหรับใส่การ์ดหน่วยความจำภายนอกแบบ ไมโคร เอส ดี ตัวเครื่องด้านบนมีช่องเสียบหูฟังและถาดใส่ซิมการ์ดแบบไมโครซิม ตัวเครื่องด้านล่างมีช่องเสียบไมโคร ยู เอส บี สำหรับใช้งานชาร์จแบตเตอรี่และโอนถ่ายข้อมูล ส่วนฝาหลังของ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ นั้นออกแบบมาให้เรียบเนียนเป็นแผ่นเดียว ไม่สามารถเปิดได้ ผลิตจากวัสดุโพลีคาร์บอเนต ภายในบรรจุแบตเตอรี่ความจุ สองพัน มิลลิแอมป์ พื้นผิวมีความมันวาว มีเลนส์กล้องถ่ายรูปความละเอียด หกจุดเจ็ด ล้านพิกเซลอยู่ด้านบน ถัดมาทางด้านซ้ายเป็นไฟแฟลช แอล อี ดี ตรงกลางเป็นโลโก้โนเกียสีดำ และมีช่องลำโพงเสียบอยู่บริเวณด้านล่างซ้าย สามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายได้ โดยใช้อุปกรณ์เสริม และทั้งหมดนี้คือลักษณะของเครื่องโดยรวมนะครับ ทีนี้เรามาดูที่สเปคของ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ กันครับ หน่วยประมวลผล Snapdragon เอช สี่ เป็นแบบ Dual Core ความไว หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ หน่วยประมวลผลภาพกราฟิก Adreno สามศูนย์ห้า แรม ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ ระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด หน่วยความจำภายใน แปด กิกะไบต์ Mass Storage ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อโอนย้ายไฟล์ได้ทันที โดยไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติมแต่อย่างใด เลนส์ Carl Zeiss Tessar ให้เราสามารถถ่ายภาพได้คมชัดมากยิ่งขึ้น ให้ภาพสีสันสวยงามขึ้น พร้อมเลนส์มุมกว้างและกล้องแบบ เอช ดี ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ กันครับ Here City Lens แอปพลิเคชันสำหรับค้นหาสถานที่ต่างๆ เช่น ร้านค้า ร้านอาหาร รวมถึงสามารถดูข้อมูลการเดินทางโดยทางเท้า หรือขับรถไปยังสถานที่นั้นๆได้ Here Drive Beta แอปพลิเคชันนำทางพร้อมเสียงภาษาไทย สามารถดูเส้นทางได้ทั้งรูปแบบ สอง มิติและ สาม มิติ อีกทั้งยังคำนวณการเดินทาง โดยการใช้ยานพาหนะประเภทต่างๆ ว่าใช้เวลามากหรือน้อยเพียงใด และสามารถบันทึกเส้นทางไว้ใช้ในภายหลังได้อีกด้วย Here Map แผนที่ที่จะแสดงตำแหน่งของสถานที่ใกล้เคียง และนำทางไปยังสถานที่ที่ต้องการ โดยสามารถค้นหาเมือง ถนน และบริการต่างๆ เพื่อไปยังจุดหมายด้วยเส้นทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยว หรือดูว่ากำลังอยู่ที่ใดในศูนย์การค้า อาคาร อีกทั้งยังสามารถจัดเก็บสถานที่โปรดลงไว้ในโทรศัพท์ และปักหมุดไว้ที่หน้าจอเริ่มต้น Windows Phone Store แหล่งรวมแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด ซึ่งจะแบ่งหมวดหมู่ออกเป็น Nokia Collection รวมแอปพลิเคชันพิเศษสำหรับลูกค้า Nokia แอปพลิเคชันและเกม โดยแอปพลิเคชันแต่ละประเภทสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ทั้งแบบฟรี เสียค่าใช้จ่ายและทดลองเล่นฟรี ฟังก์ชันถ่ายรูป พาโนรามา โหมดถ่ายภาพมุมกว้างที่มาพร้อมตัวช่วยปรับองศาในการวางกล้อง ทำให้ได้ภาพที่ต้องการออกมาต่อเนื่องเป็นภาพเดียวกัน และไร้รอยต่อระหว่างภาพ Smart Shot โหมดถ่ายภาพพร้อมกันได้หลายภาพ อีกทั้งยังสามารถเลือกใบหน้าที่ดีที่สุด และลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกจากภาพถ่ายได้ Nokia Gram Me แอปพลิเคชันแต่งภาพสำหรับกล้องหน้า ที่จะช่วยให้คุณถ่ายภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้น แถมตกแต่งภาพให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นทำให้ฟันขาวหรือผิวสวยใสก็ได้ การใช้งานแอปพลิเคชัน Microsoft Office ส่วนของ Office Hub จะสามารถเรียกเปิดไฟล์ได้จากโทรศัพท์ จากอีเมล จาก SkyDrive และ Office สามหกห้า มีรายการของเอกสารที่เปิดล่าสุด โดยเริ่มที่การทดสอบการเปิดไฟล์ Excel จะเห็นว่าสามารถแสดงรายละเอียดได้อย่างถูกต้องครบถ้วน และมีการประมวลผลที่รวดเร็วลื่นไหล ทั้งการเปิดไฟล์ PowerPoint การเปิดไฟล์ Word และการเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถเปิดดูได้อย่างดีเช่นเดียวกัน ส่วนการสร้างเอกสารใหม่นั้น สามารถเริ่มสร้างจากเอกสารเปล่า หรือจะสร้างจากเทมเพลตสำเร็จรูปก็ได้เช่นกัน สามารถใช้งานภาษาไทยได้อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกับมีฟังก์ชันพื้นฐานสำหรับจัดการกับข้อความได้ เช่น การทำตัวหนา การเปลี่ยนสีตัวอักษร หรือการเปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นต้น ส่วนการสร้าง Excel จากเอกสารเปล่านั้น ก็จะมีอินเทอร์เฟซที่เรียบง่าย และมีเครื่องมือพื้นฐานที่คล้ายกับเครื่องคอมพิวเตอร์ รวมถึงการสร้างเอกสาร Word และเอกสาร Excel จากเทมเพลตได้เช่นเดียวกัน
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์พื้นฐานต่างๆ เรียกได้ว่าครบเครื่องไม่แพ้รุ่นใหญ่ๆ อย่าง Nokia Lumia เก้าสองศูนย์ และ แปดสองศูนย์ สำหรับ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ เครื่องนี้นะครับก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่มีงบประมาณในระดับหมื่นต้นๆ และกำลังมองหาระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด อยู่นะครับ วันนี้คุณสามารถมาสัมผัสและทดลองเล่นนะครับ ได้ที่ Power Buy ทุกสาขาสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน Power Buy สวัสดีครับ
Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย